ขออีกสักทีนะฮะสำหรับ bet ลายนี้นะโอ้โหมา ท่านผู้ชม150 บาท เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยวัยรุ่นสายดันเว้ย75 บาทครับท่านผู้ชม bet ไป300ยังไงจังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ก็กลับมาอยู่กับแม็กลอสซิ่งอีกแล้วนะฮะเฮ้ยยังจำเสียงกันได้นะฮะคลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับกับค่ายเกมที่กำลังฮอตฮิตมากเลยนะตอนนี้นะ สล็อต PG นะฮะซึ่งเกมที่เราจะมาเล่นวันนี้นะฮะเกมอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันนะฮะแต่ขอบอกก่อนนะฮะนี่ฮะที่เมาส์ผมชี้อยู่นะเทศกาลบาหลีนะฮะตั้งแต่เดือนนี้เลยนะทั้งเดือนเลยนะครับตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่30นะครับ ก็ PG เขามีเทศกาลน่ารักน่ารักนะครับ drop รางวัลเลยให้กับผู้เล่นนะ มาเราจะมาเล่นเกมนี้ครับสล็อตมาจองเว2นะฮะซึ่งเทคนิคนะฮะเทคนิคของผมที่จะนำมาเล่นวันนี้นะฮะก็จะเป็นเทคนิคที่ ผมไปศึกษานะครับช่องหนึ่งนะผ่าน YouTube นะชื่อเฮียอะไรสักอย่างนะก็บอกว่าให้เล่น bet ตามนี้นะฮะผมมาดูได้ว่าเล่น bet ตามพี่แกแล้วนะฮะเงินรางวัลจะมาจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมขอสำรวจลาย bet ก่อนนะฮะแน่นอนครับวันนี้ ตรงนี้นะครับแนะนำเพื่อนๆหลายคนนะฮะคือ bet option นะครับขอแนะนำว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะไม่เข้าใจตรงนี้นะสามารถเข้าไปศึกษาเข้าไปอ่านกันได้นะครับตรงนี้นะในส่วนตรงนี้ ยิ่งระดับเดิม ระดับเดิมพันเราเยอะเรายิ่งจะมีโอกาสมากนะฮะซึ่งวันนี้ขอเลือกเล่นที่ ลายที่6นะครับ เดิมพันมูลค่า24 บาทนะฮะตาม step ของเซียนเขาบอกมานะ มาดูกันว่า ผมจะทำกำไรได้หรือเปล่ากับสูตรนี้นะกับเทคนิคนี้ ย่อไปดิ ไม่ทราบว่าทุกคนได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่านะฮะ ถ้ายินก็คอมเมนต์มาหน่อยนะฮะคอมเมนต์มาหน่อยนะ ไปฮะบวกมา43 บาทครับ ทุน 10,000 บาทนะวันนี้นะ เช่นเดิมครับขอเมียมา <laughs> ขอไอ้อ้วนมานะฮะเบิกมาก่อนนะ10,000เมื่อวานถอนไป 15,000วันนี้เบิกมา10,000เดี๋ยวเอาคืนแน่นอน <laughs> มั่นใจอะไร 100% แบบนี้หนู เหมือนเดิมครับสล็อตนะฮะ นอกจากเทคนิคแล้วนะฮะส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องโอกาสแล้วก็เรื่องดวงนะฮะ วันไหนไม่เข้านี่ก็คือไม่เข้าเลยนะวันไหนเข้านี่แม่งแบบสุดจัดประหลัดบอกเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะฮะ เยโด ไม่มาเลยเว้ย เฮ้ย โหมา7 บาทเองนะท่านผู้ชม จะไหวหรือเปล่าครับ bet รายนี้นะ เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อนะฮะ ลุ้นกันไปด้วยกันนะฮะ เยโด1 บาท เยโด9 บาทมาได้ไง โอ้ย ตายแล้วตายแล้วโดดีอ้วนด่าแน่นอนนะ ยังนะฮะแต่เพิ่งจะผ่านไปกี่ไม้เอง ยังไม่ผ่านยกแรกของเราเลยฮะ ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนแน่นอนครับสล็อตค่าย PG นะฮะแตกต่างจากสล็อตโจ๊กเกอร์นะแตกต่างจากสล็อตXO นะฮะ จากประสบการณ์ที่เล่นมานะผมรู้สึกว่าสล็อต PG นะเขาจะ ค่อนข้างที่จะแจกรางวัลนะฮะช้าหน่อยนะฮะนั่นก็คือเราต้องเล่นประมาณ100ไม้ขึ้นไปนะฮะกว่าจะถึง100ไม้เราก็ต้องพยายามคลองเงินนะฮะประคองเงินประคองเงินของเราให้ไปถึงฝั่งนั้นด้วยนะฮะ100ไม้ขึ้นไปผมเชื่อว่ามีประโยชน์แน่นอนครับสำหรับเกมค่ายนี้นะ อันนี้พูดรวมๆนะพูดรวมๆต่อไปครับขอ bet ที่60 บาทนะฮะแล้วก็กดฟรีสปินนะฮะกด auto spin โทษทีฮะกด auto spin เนี่ยฮะ80ไม้นะฮะสำหรับรอบนี้นะ เรามาดูกันว่า80ไม้ของเรานะฮะกับ bet มูลค่า60 บาทนี่จะทำกำไรให้เราได้เปล่าดูจังหวะวายอย่างนี้ออกมาครับ120 บาทเยสโด180ฮะขออภัย มาอีกครับ30 บาทแล้วก็ติดวายมาจังหวะนี้ฮะบวกมาอีก72 บาท ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะสัญลักษณ์ตัว หนังสือนะฮะภาษาจีนนะฮะสีทองทองแบบนี้นะถ้าออกมาครบ3ตัวนะฮะเรารอลุ้นฟรีสปินได้เลยนะฮะ เขาบอกว่าฟรีสปิน ของเกมนี้นะฮะ เข้าเยอะมากเลยนะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยนะฮะยังไม่เคยได้นะก็ลุ้นไปด้วยกันนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เพิ่งเข้ามานะฮะฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับเว็บที่ผมเล่นอยู่นะ PG List 999 นะฮะเว็บใหญ่บริการดี24 ชั่วโมงนะฮะมีแอดมินน่ารักน่ารักคอยตอบท่านอยู่แน่นอนนะฮะ แต่ตอนนี้นะฮะสมาชิกใหม่ที่ฝากเงินวันนี้นะฮะรับเครดิตฟรีเพิ่ม 50% เลยนะฝาก 1,000 บาทนะฮะรับเพิ่ม500 บาทนะเป็น 1,500 เครดิตนะฮะส่วนวันนี้ผมมาเล่น 10,000 บาทนะฮะทุนที่นำมาเล่น 10,000 บาท ผมเล่นโดยไม่ต้อง ทำโปรนะครับเพราะว่าเล่นได้เท่าไหร่ก็จะได้ถอนเท่านั้นนะฮะ และนี่ก็คือสไตล์ของ แม็กลอสซิ่งวัยรุ่นชลบุรีเอ้ย ไป มาลังสิตนะมาลังสิตนะ55 ไม้ครับท่านผู้ชมสำหรับรอบนี้นะ บวกมา24 บาทครับ ไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับสล็อต PG นะฮะต้องขอเกริ่นไว้หน่อยนะว่าเป็นเกมที่แตกต่างจากสล็อตXO ไลท์22หรือสล็อตโจ๊กเกอร์นะฮะอันนี้จะค่อนข้างแตกต่างมากนะฮะ และดูเหมือนว่าการแจกรางวัลนะฮะอัตราการแจกรางวัลเขาจะแจกเยอะนะฮะแต่ว่าแจกช้านะฮะดังนั้นให้เพื่อนๆนะฮะเล่นประคองเงินประคอง bet ตัวเองไปก่อนนะฮะถึง100ไม้หรือถึง80ไม้ขึ้นไปนะผมรับรองว่ามีรางวัลแน่นอนฮะดูจังหวะวายเข้ามาจังหวะนี้ฮะบวกมาครับ876 บาทเย็ดโด และแถมมาอีก27 บาทครับลุ้นต่อได้ไหมโอ้โห สัญลักษณ์ตัวภาษาจีนนะฮะเราไม่ได้นะฮะ ขอมาอีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะ มาต่อครับ360 บาทครับท่านผู้ชมดูช็อตนี้เฮ้ยสูตรเอาเรื่องว่ะ สูตรแม่งเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชม โอ้โห เอาเรื่องนะฮะสำหรับการกด auto spin นะฮะหลายคนสงสัยนะว่าทำไมเราไม่กด manual กดเองนะฮะมันก็คล้ายๆกันนะฮะผมว่านะจากที่ผมสังเกตผมรู้สึกว่าการกด manual หรือว่าการกด แบบ auto นะฮะยังไงผลค่า ผลลัพธ์มันก็ไม่ต่างจากเดิมนะ มาลุ้นจังหวะนี้ก่อนครับท่านผู้ชม ตัวอักษรภาษาจีนนะอุ้ย โอ้โห ผ่านหน้าผ่านตาเฉย เย็ดโด เย็ดโดอยากจะร้องฮะท่านผู้ชม โอ้โห และตอนนี้ทุนของเรานะฮะ เสียไปแล้วนะครับ ประมาณ 1,600ยังไหวยังไหวยังไหวนะนาทีนี้ยังไหวบอกเลย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยวัยรุ่นสายดันอย่างเรานะฮะเจอแค่นี้อย่าเพิ่งไปหยองนะบวกมา15 บาทเย็ดโด bet 60 บาทครับบวกมาให้ผม15 บาทครับสำหรับเกมนี้นะมาจองเวนะใครที่บอกว่าเป็นสล็อตแตกง่ายสล็อตแตกดีนะฮะ เดี๋ยวเจอกัน นี่ฮะเพื่อนเราบอกแล้วนะฮะบวกมา30 บาทนะบอกว่าอย่าเล่นเกมนี้นะ ดูความรั้นของผมนะ เหลือ15ไม้สุดท้ายท่านผู้ชมมาดูรอบนี้ก่อน ยังไงครับมาสักทีมาสักทีไอ้หนูโอ้โหเย็ดโด หายไปกับตาอีกแล้วฮะไม่เฉียดสักนิดเลยนะสำหรับฟรีสปินรอบนี้ โอ้โหแต่มาบ่อยนะฮะมาบ่อยมาบ่อย หรือว่าจะเป็นที่เวลานะฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามาบ่อย 2-3 ครั้งนะ มาแต่ไม่เข้าเลยนะเย็ดโด บวกมา18 บาทแล้วท่านผู้ชม จัดกันต่อได้หรือเปล่าไม่ได้นะฮะ เหลือ5ไม้สุดท้ายฮะกับ bet มูลค่า60 บาทฮะ แล้วก็เพลงเพราะๆจากผมนะฮะวัยรุ่นสายดันนะฮะฝากกด sub ช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะ โอ้เช้านี้ไม่ไหวว่ะ เช้านี้ไม่ไหวว่ะทั้งคนนะฮะทั้งเกมนะฮะ ลบไป 2,800 แล้วนะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวจะไปเล่นอีกลายหนึ่งฮะ3 บาทเหมือนกันนะฮะเล่นที่ bet มูลค่า300นะฮะ3ลายเหมือนกันพูดผิดนะ โอ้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 อย่างเงียบเซ ไอ้หนู คือเขาบอกว่าจังหวะนี้นะฮะถ้าเล่น bet 300แล้วฮะมาแน่นอนนะเขาบอกอย่างนี้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เรา warm ไปแล้วนะครับเรา warm level 1 level 2ไปแล้วอันนี้เลเวล3นะ โอ้โห หายวับไปกับตาครับขออีกสักทีนะฮะสำหรับ bet ลายนี้นะโอ้โหมา ท่านผู้ชม150 บาท เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยวัยรุ่นสายดันเว้ย75 บาทครับท่านผู้ชม bet ไป300ยังไงจังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วอินโนโอ้โหความหวังของหมู่บ้านครับ เยโด โอ้โห 7,000 แล้วนะฮะตอนนี้นะยอดเสียของเรานะฮะ นี่นะฮะ ใครที่บอกว่าแม็กกลอสซิ่งนะฮะ โอ้โหทำไมลงแต่คลิปแตกนะฮะนี่คลิปเสียผมก็มีนะฮะ โอ้โหสูตรนี้ไม่ได้ผลนะท่านผู้ชมนะ ขอดันอีกนิดนึงนะขอดันอีกนิดนึงนะ อันนี้เป็นสูตรของ รุ่นพี่คนหนึ่งนะฮะชื่อช่องเฮียอะไรสักอย่างนี่แหละนะปากมาหมาหน่อย <laughs> อันนี้ไม่ได้พาดพิงนะฮะแค่บอกไว้เฉยนะ ใครที่สนใจอยากเล่นสูตรนี้นะก็ไปเล่นเว็บเขาได้นะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวผมนะฮะลิงก์อยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็เข้าไปติดตามสูตรดีๆของผมได้นะฮะ ดูฮะท่านผู้ชมทุน 10,000 บาทนะเย็ดดอไม่ไหวฮะบอกเลยว่าไม่ไหวฮะ ล้มเหลวครับสำหรับภารกิจวันนี้นะฮะทุน 10,000 บาทเหลือ200 บาทเย็ดดอแทบอยากจะปิดนะฮะ อ่ะยังไงก็ฝากกันไปด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากท้าอยากทดลองนะฮะอยากไปลองเล่นนะครับ หรืออยากจะหาเทคนิคดีๆนะฮะช่องของผมก็มีให้ติดตามนะฮะยังมีคลิปอื่นๆให้ติดตามอยู่นะฮะคลิปที่เป็นเทคนิคของผมนะฮะที่ผมเล่นเองกับมือนะฮะแล้วก็ศึกษาเองกับมือนะฮะ อ่ะลองไปดูฮะลองดูเกมอื่นนะสล็อตวัวทองก็ยังมีอยู่นะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะวัยรุ่นสายดันขอตัวไปนอนพักก่อนนะไม่ไหวฮะวันนี้ไม่ไหวบอกเลยโคตรสวย